แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่อยากมีบ้านมีที่ดินเป็นของตนเอง ท่านสามารถขอรับสิทธิ์กู้บ้านกับธอส.ได้วันนี้นะคะ นางมารศรีใจรังษีผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เปิดเผยถึงการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี หกเจ็ด ที่ทางสำนักงานประกันสังคมได้จับมือกับธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะคะ เปิดให้ผู้ประกันตนทั้งสามมาตรา ลงทะเบียนขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนจากแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งในวันแรกนี้มีผู้ประกันตนยื่นขอรับสิทธิ์กู้กว่า เก้าพัน ล้านบาท ทั้งนี้นะคะ สำนักงานกองทุนประกันสังคมได้นำเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทไปฝากให้กับธอส.เป็นผู้ที่จะไปปล่อยกู้ให้กับผู้ประกันตนทั้งสามมาตราในวงเงินคนละไม่เกิน สอง ล้านบาท โดยโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะช่วยให้ผู้ประกันตนมีสินเชื่อเพื่อกู้ซื้อที่อยู่อาศัย ปลูกสร้างที่อยู่อาศัย หรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างที่อยู่อาศัยในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ เพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้าเก้า ต่อปีคงที่เป็นระยะเวลา ห้า ปี ในปีที่ หกถึงแปด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สอง ต่อปี และตั้งแต่ปีที่ เก้า เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี ในวงเงินไม่เกินรายละ สอง ล้านบาท โดยหลังจากที่ผู้ประกันตนได้หนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนจากแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ผู้ประกันตนที่ได้รับหนังสือรับรองเป็นคิวหลัก สามารถยื่นขอสินเชื่อตามช่วงวันที่ระบุในหนังสือรับรองนะคะโดยการนำหนังสือรับรองพร้อมด้วยเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อตามที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์กำหนด และสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขา และหากผู้ประกันตนที่เป็นคิวหลักไม่ได้ยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารตามเวลาที่กำหนดนะคะ สำนักงานประกันสังคมขอสงวนสิทธิ์และเรียกคิวสำรองต่อไป สำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับหนังสือรับรองเป็นคิวสำรอง ก็สามารถตรวจสอบการเรียกคิวได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งจะประกาศในทุกวันจันทร์ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา และสามารถยื่นขอสินเชื่อตามช่วงวันที่ประกาศแจ้งนะคะ โดยจะประกาศตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ